นรากร พบรักที่แม่กลองครับผลงานเพลงนี้เอาลองเบิร์พี่น้องครับหมอลำของเราไปไกลแล้วนะดนตรีไร้พรมแดนในช่วงนี้ครับศิลปะหมอลำของเราพร้อมกับนะฮะหมอลำออเคสตราของเราในช่วงนี้เชิญเลยครับ ขอบคุณพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ยังให้แรงใจ กับระเบียบวาทะศิลป์และรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์การแสดงยังมีอีกหลากหลายรูปแบบนะครับฝากตอนพี่น้องคำขึ้นนี้นะครับ
พบรักที่แม่กลองเวอร์ชันใหม่ล่าสุดครับผม ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อ เนื้อคู่ น้องนางขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลองไอ้บ่าวอีสานมาเจอน้องคานบ่ยามทำทองอยากยับเพชรดินมาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพาย อีสาน ละอายเที่ยวมา ก็จนหอดจอดบันเทิงเบิ่งบ้าน เพิ่น มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเปิ้นใจสะเทือนพ่อหน้า ว่าจา เจ้าเบาแห่งงาม บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญเจ้าไม่หง เลยเอิญบ่าวพี่ชายสิตาย ยอ เอาลูกปืนฟอนเด้อ สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อย นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวมาเลี้ยวให้ใจเบิกบานคุณพบสมภารมันมาได้มาแม่กลองมาเจอกับน้องผู้จา ดี ลูกเธอใจเดียวสถิตทรงทางสายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้ลงแม่งามเพียงบางสายน้ำสร้างเวลาพลา อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยนะสับมาอีสานไทยเป็นแกนใจไอสัตว์มาเจอดอนนายฟ้าหลากหลายเมตตามาเดือนอยู่ไกลนะอยู่เดือนยามมองไม่ได้สองเขาจอด พูดขายแป๊บเดียวรอบไปต่อให้ได้มาแล้วก็บานแดงพอมาแก้มสนใจน้องว่าขอไปว่างห่วงสนน้ำพอผมไม่ฮักรอนะเจ้าพอเอ้ย บอกเคยใจไอ้มีอยู่เป็นหมูคือจังหากไปนับมือแห่งคิดไปหลายถึงท้องใจยังว่าอยู่ไกลลาเขากับนางเคยย้ำใส่ลาเขากับนางเคยย้ำใส่สมดังใจของอายแท้นอ โอ้แบบใหม่จริงๆนะครับวันนี้ ใช่ วอนวอนรักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกหนีจากกันขอให้อุปสรรคขวางกั้นรักผูกพันกับสาวแม่ กอง มา ลมหอระพัดมาตำฝั่งใหญ่มองข้างอายสู่วอยแม่สาวคนสวยเป็นสาวบ้านนาไม่กอดแต่พี่นางอีกเส้นทางจะไกลกันแสนเกินบอกไกลเกินนะพี่ใจไม่มันกันอีสานให้จะเกินเอากันผูกมัดหัวใจไว้ดังนองสาวแม่กองน้องคนโตก็โดนสิโลมาหาน้องมาหา น้อง
เสียงปรบมือกับทีมงานของออร์เคสตราครับและพระเอกเสียงอ้อ
ขอบคุณครับ
ท็อปนรากรนะครับวันนี้มาหลากหลายรูปแบบนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำของเฮานะฮะตอนนี้นะครับดนตรีไร้พรมแดนนะครับหมอลำ